นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเนื้อหากำลังเข้มข้นเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า เปิดภาพมายังณดินแดนดอกบัวแดงบัดนี้อยู่ช้างหลงของเรากำลังพยายามที่จะไปให้ถึงพลังอวตารดอกบัวขั้นเก้าสัตว์ร้ายขนาดมหึมานั้นโฉบลงมาจู่โจมยู่ช้างหลงอย่างไรก็ตามสาวกหลายร้อยคนนะครับ ที่พยายามขัดขวางและช่วยเหลือยู่ช้างหลง เหล่าสาวกของอารามพันหลิวนั้นต่างก็กระเด็นลอยถอยกลับไปสัตว์ร้ายมีรูปร่างคล้ายกับนกอินทรีมันไม่ได้เกรงกลัวสาวกของอารามพันหลิวแม้แต่นิดเดียว และแล้วนะครับ <coughs> สัตว์ร้ายได้ใช้กรงเล็บของมันโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่ามีเพียงพลังของเทียนบูจิเท่านั้นที่พอที่จะขัดขวางมันได้นิดหน่อยใช้ค่ายกลซะเทียนบูจิสั่งการเหล่าสาวกรวมตัวกันพวกเขากำลังใช้ค่ายกล ค่ายกลเต๋าปกคลุมไปทั่วรัศมี100 เมตรสัตว์ร้ายส่งเสียงกรีดร้องกรงเล็บของมันเปล่งแสงสีแดงก่อนเข้าปะทะกับพลังป้องกันของค่ายกลบุ้มบุ้ม เสียงการปะทะดังขึ้นค่ายกลถูกทำลายในทันทีแค่ทีเดียวครับค่ายกลถูกทำลายกันเลย สาวกของอารามพันหลิวต่างก็กระเด็นถอยกลับมาพวกเขากลากเลือดเทียนบูจิเองก็คำรามเช่นกันแม้แต่เขาเองยังได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีหนีสัตว์ร้ายนี่มันแข็งแกร่งจริงๆถอยซะเทียนบูจิไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องสั่งให้เหล่าสาวกล่าถอยเหล่าสาวกกดไปที่หน้าอกของตัวเองพวกเขากัดฟันก่อนที่จะถอยกลับอย่างรวดเร็วพวกเราควรจะทำยังไงดีวูวูบินตามมาจากด้านหลังนางยกมือก่อนจะปล่อยพลังสีแดงเพื่อปลดปล่อยพลังแผ่ให้ปกคลุมเหล่าสาวกนับร้อยนะครับอาการบาดเจ็บของพวกเขาได้รับการรักษาในทันที พวกเขานั้นรู้สึกดีขึ้นวูวูที่ใช้พลังรักษาสาวกกว่า100 คนในทีเดียวนั้นก็หอบเหนื่อยผู้อาวุโสเทียนกลับไปที่อารามพันหลิวกันเถอะไม่ ถ้ากลับไปเจ้านั้นต้องตามเรามาด้วยแน่ข้าคิดว่ามารพลังของพวกเราไม่อาจหยุดยั้งมันได้แต่ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปมีหวังพวกเรายื้อไว้ไม่ไหวแน่ถ้าหากไร้ผู้ที่มีพลังไร้ผู้ซึ่งพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบนะครับไม่มีทางเลยที่จะต้องต่อไม่มีทางเลยที่จะสามารถรับมือกับสัตว์ร้ายขนาดมหึมาได้ ทุกคนต้องพบจุดจบเหมือนเดิม หยุดมันซะเทียนบูจิจึงตัดสินใจสู้ต่อและแล้วในตอนนั้นเองก็มีใครคนหนึ่งพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงข้ามีแผนพวกเรามาลองดูกันดีกว่าผู้อาวุโสสู้ผู้อาวุโสสู้ฝึกฝนตัวเองอย่างสันโดษอยู่ที่หลังภูเขาดีเลยที่ท่านมาที่นี่ได้ทันเวลาใช่แล้วครับนี่ก็คือหนึ่งในผู้อาวุโสที่แข็งแกร่งของอารามพันหลิวนะครับเขามีนามว่าผู้อาวุโสสู้ใช่แล้วครับชื่อของเขาเต็มๆชื่อสู้สู้เขานั้นยังไม่เคยพบกับยู่ช้างหลงและยู่เฉิงไคมาก่อนนะครับเหตุผลเดียวที่ เทียนบูจิไม่ได้ไปขอความช่วยเหลือจากผู้อาวุโสสู้ก่อนหน้านี้นั้น เนื่องจากกลัวว่าผู้อาวุโสคนนี้นั้นจะรับไม่ได้เกี่ยวกับการที่อารามพันหลิว ยอมรับการมาเยือนของผู้ฝึกยุทธต่างแดนนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวมันจะออกมาหัวหรือก้อยยังไง ตอนนี้ผู้อาวุโสสู้ที่ถือดาบเอาไว้ในมือนั้นได้พุ่งไปข้างหน้าเขาไม่ได้บินไปนะครับ เขากำลังพุ่งเข้าหาก้อนหินตรงหน้าแทนปัญหาทุกอย่างจะจบไปถ้าหากเราฆ่าเจ้านี่ได้ เป้าหมายของสู้ซูนะครับ คือยู่ช้างหลงเขากำลังยืนพิงก้อนหิน เขาไม่ได้คิดที่จะจัดการกับสัตว์ร้ายบนฟ้าแย่แล้ว เทียนบูจิตกทะลึงหยุดซะผู้อาวุโสสู้สิ่งที่เจ้าทำมันส่งผลไม่ดีเลยนะ มันคือการทำร้ายอารามพันหลิว หยุดเขาเดี๋ยวนี้เหล่าสาวกที่เห็นแบบนั้นตกใจเช่นกัน เป็นไปไม่ได้เลยที่จะหยุดสู้ซูในตอนนี้ ดาบในมือของสู้ซูส่องแสงสว่างเขาเหวี่ยงดาบไปด้านหน้าของยู่ช้างหลง ดาบที่หุ้มไปด้วยพลังนะครับฟาดฟันเข้าใส่หน้าของยู่ช้างหลง ไม่ว่ารอบตัวจะมีอันตรายแค่ไหนแต่ยู่ช้างหลงยังคงมีสมาธิเช่นเดิม เขาที่อยู่ระหว่างตอนสำคัญเพื่อที่จะปลิดอกไปยังขั้นเก้าเขาไม่ได้หลบแต่อย่างใดในตอนนั้นยู่ช้างหลงก็ยิ้มออกมา ยู่ช้างหลงเห็นวงแหวนพลังกำลังเปลี่ยนไป ข้าเห็นแล้ว วงแหวนพลังย้อนกลับนะครับ ตอนนี้มันนั้นได้ย้อนกลับไปที่ส่วนเอวของอวตารและแล้วในตอนนั้นเองกลีบดอกบัวก็ได้งอกเงยขึ้น อยู่ช้างหลงของเราเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและเฉียบขาดทันทีที่เขาเห็นกลีบดอกบัวที่เก้าส่องแสงเหมือนกับกลีบดอกบัวอื่นๆที่มี ตัวเขารีบกำมือพลังอวตารที่เคยอยู่ในมือหายวับไปในทันที เพียงแค่พริบตาเดียวเสี้ยวนาทีนะครับ เขาก็รู้ได้ทันทีว่ามันเป็นพลังอวตารที่ไร้ซึ่งดอกบัวเก้ากีบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยู่จางหลงที่รู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างจากพลังอวตารได้ในตอนนี้ เขานะครับไม่ใช่มีเขาไม่ได้มีเวลามาจะศึกษาพลังอวตารตัวเขาที่คิดแบบนั้นจึงรีบถอนพลังก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรต่อไป อยู่จางหลงในตอนนี้ไม่ต้องการเปิดเผยพลังอวตารของเขาอีกด้วย พลังชีวิตอันหนาแน่นกระจายรายรอบไปทั่วป่าผู้อาวุโสสู้สู้ที่อยู่เหนือยู่ช้างหลงก็กูร้องออกมา ยอมจำนนซะ ดาบพลังงานถาโถมเข้าใส่ยู่ช้างหลง ยู่ช้างหลงขยับมือขวาเล็กน้อย ดาบยืนยาวนะครับ ของเขาสั่นสะเทือนเมื่อดาบกลับคืนสู่มือของยู่ช้างหลง เขาก็เหวี่ยงมันไปที่ด้านหน้าอย่างรุนแรงคมดาบพลังงานถูกปลดปล่อยออกมาในทันทีตูมดาบพลังงานของสู้สู้ถูกทำลาย สีหน้าของเขาที่เคยมั่นใจได้เปลี่ยนไป สู้สู้คนนี้ผู้อาวุโสจากอารามพันหลิวตกใจเป็นอย่างมาก เขาพยายามลอยตัวสูง สู้สู้ที่หวังจะร่วมมือกับสัตว์ร้ายเพื่อโจมตีกับยู่ช้างหลงแทนแต่น่าเสียดายที่เขาช้าไป ยู่ช้างหลงพุ่งผ่านสู้สู้ด้วยความเร็วสูง มีแสงประกายเกิดขึ้น และแล้วนั้นมันก็ได้เกิดบางสิ่งบางอย่างชั่ว อยู่ช้างหลงนะครับ ไม่ได้พุ่งผ่านสู้สู้ไปเฉยๆ เขายังคงมุ่งต่อไปก่อนที่จะใช้ดาบยืนยาวโจมตีไปที่สัตว์ร้ายเป็นเป้าหมายต่อไป สาวกอารามพันหลิวสัมผัสได้ถึงสายลมแห่งความตายที่ผ่านมาบนท้องฟ้านะครับพวกเขาเห็นเพียงแค่ภาพเงาของบางสิ่งที่กำลังกวัดแกว่งดาบอย่างเกรี้ยวกราดการโจมตีทุกครั้งจู่โจมไปที่จุดสำคัญของสัตว์ร้ายขนาดมหึมา สาวกของอารามพันหลิวทุกคนต่างก็ตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น สู้สู้เงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆสิ่งที่เขาเห็นตรงหน้ามีเพียงแค่ร่างเงาของคนที่กำลังร่ายรำอย่างงดงามผู้อาวุโสสู้สู้คนนี้นั้นหันกลับมามองท้องตัวเอง ตอนนี้ที่ท้องของเขามีบาดแผลถูกฟันทิ้งเอาไว้ บาดแผลนั้นทำให้เสื้อคลุมของเขานั้นถูกย้อมไปด้วยเลือดสีแดง เขาเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบไม่ใช่หรือไงกัน ดวงตาของสู้สู้เบิกกว้างในขณะที่ร่วงหล่น เทียนบูจิที่เห็นแบบนั้นก็ได้สั่นไปทั้งตัว ผู้อาวุโสสู้สู้แพ้แล้วอย่างนั้นเหรอ ในบรรดาทุกคนที่มารวมตัวกันที่นี่ มีเพียงยู่ชางหลงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถฆ่าสู้สู้ได้อย่างง่ายดายในขณะที่รับมือกับสัตว์ร้ายไปด้วย เทียนบูจิตกตะลึงเขาได้แต่กลืนน้ำลายการต่อสู้มันเร็วเกินไป เร็วจนไม่ทันตั้งตัว เทียนบูจิไม่มีเวลาแม้แต่ที่จะคิดทบทวน สาวกคนอื่นๆนะครับไม่ได้กังวลเรื่องการตายของสู้สู้พวกเขากำลังร่วมมือโจมตีสัตว์ร้ายขนาดมหึมาแทน ยู่ชางหลงใช้กระบวนท่าวิชาดาบกุ้ยหยวนหวนคืนอย่างไม่หยุดยั้งปัดวิญญาณสามส่วนหวนคืนยังไงซะสัตว์ร้ายก็คือสัตว์ร้ายสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาจะไปว่องไวเทียบกับมนุษย์ได้ยังไงกันล่ะ แม้ว่าพยายามจะกระพือปีกนะครับ แต่ดูเหมือนว่าความพยายามของมันจะสูญเปล่า ยู่ฉางหลงกระหน่ำโจมตีอย่างบ้าคลั่ง เขาโจมตีสัตว์ร้ายมหึมาจากทั่วทุกสารทิศ ทุกการเหวี่ยงดาบของเขาสร้างบาดแผลฉกรรจ์ให้กับสัตว์ร้ายตัวนั้นเสมอ ขนนกจำนวนมากร่วงหล่นลงสู่พื้น เตียนบุจิที่เห็นโอกาสรีบสั่งการทุกคนโจมตี เตียนบูจิผสานฝ่ามือเข้าหานะครับ เขากำลังสร้างม่านพลังปกป้องสาวกอารามพันหลิวเอาไว้ มันเป็นการปกป้องการโจมตีจากเศษหินและพายุ สาวกหลายร้อยคนโจมตีกันในพร้อมๆกันนะครับ ไม่มีใครรู้เลยว่ายู่ช้างหลงนั้น กลายเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ทุกจังหวะการโจมตีของเขารวดเร็วคล่องแคล่วราวกับสายลมการเคลื่อนไหวของเขาสร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่ได้เห็นมัน หลังจากที่ยู่ช้างหลงโจมตีโดยไม่หยุดยั้งในที่สุดสัตว์ร้ายมหึมาก็ส่งเสียงกรีดร้อง มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด สัตว์ร้ายมหึมาพยายามกระพือปีกมันพยายามที่จะหนี ยู่ช้างหลงกระโดดถอยกลับมาก่อนที่จะเฝ้ามองสัตว์ร้ายตัวนั้น สาวกของอารามพันหลิวรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นการโจมตีอันสุดยอดของยู่ช้างหลงคนที่แข็งแกร่งนะครับ ยู่ช้างหลงพี่เทพพี่เทพของเรา สาวกอารามปันหลิวยังคงตาค้างเทียนบูจิรีบสั่งการตามมันไปเร็วเข้าอยู่ช้างหลงสายหัวไม่จำเป็นต้องตามไป ทำไมกันล่ะเทียนบูจิสงสัยบางทีเหยี่ยวนั่นอาจจะเป็นเหยี่ยวทางตอนเหนือตัวนี้อาจมีหัวใจแห่งชีวิตอยู่ก็ได้หัวใจของมันจะมอบอายุขัยให้ได้ถึง800ปี หัวใจแห่งชีวิตงั้นเหรออยู่ช้างหลงไม่ค่อยรู้เรื่องนี้มาก่อนนะครับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ร้ายสักเท่าไหร่อยู่ช้างหลงสับสน เทียนบูจิอธิบายต่อนอกเหนือไปจากถิ่นฐานของมนุษย์ก็ยังมีสัตว์ร้ายอีกหลายอย่างที่พวกเราไม่รู้จักพวกมันนะแข็งแกร่งจนยากที่จะประเมิน สำหรับพวกมันมนุษย์ไม่ได้สำคัญอะไรสัตว์ร้ายพวกนั้นชอบไล่ล่ากัดกินมนุษย์พวกมันมักจะชื่นชอบมนุษย์ที่ทรงพลังการกินมนุษย์ที่ทรงพลังจะช่วยทำให้สัตว์ร้ายพวกนี้แข็งแกร่งขึ้นได้สัตว์ร้ายบางตัวจะมีหัวใจแห่งชีวิตติดอยู่กับตัวและใช่แล้วสิ่งนั้นสามารถทำให้มนุษย์เติมเต็มอายุขัยที่ได้หลังจากที่ใช้หัวใจของพวกมันอยู่ฉางหลงมักไม่ใส่ใจอะไรกับเรื่องรอบตัวนะครับแต่ในฐานะที่เขาเป็นหนึ่งในชาวเมลีลอดหรือก็คือชาวชนชั้นสูงมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะมองข้ามเรื่องเกี่ยวกับอายุขัยนี้ไปชาวเมลีลอดพยายามต่อสู้เอาชนะกับชะตากรรมอันโหดร้ายกว่าหลายอายุคนพวกเขามีชะตากรรมที่ต้องพบกับอายุขัยอันแสนสั้นเหลือเกิน แม้ว่าจะเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว8กีบนะครับ อยู่ฉางหลงก็มีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่500ปีจนถึงตอนนี้เขามีอายุกว่า300ปีแล้วนะครับแม้ว่าจะมียาอายุวัฒนะที่อาจารย์เคยให้แต่ยู่ฉางหลงก็ยังไม่อาจเอาชนะชะตากรรมได้ตอนนี้เขาเหลือเวลาอีกแค่100ปีใครกันเล่าที่ไม่อยากได้สมบัติแบบนั้นสมบัติที่จะทำให้ยู่ฉางหลงมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกตั้ง800ปีต้องบอกก่อนนะครับณนาทีนี้ยู่ฉางหลงของเราคงจะไปถึงพลังอวตารดอกบัว9กีบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เขาคงจะไม่มีโอกาสได้ตรวจสอบ อะไรมากนักเพราะว่าสถานการณ์หลายอย่างมันบีบบังคับ ด้วยเช่นนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือยู่ฉางหลงของเราไม่ได้มีระบบ OP ขี้โกงเหมือนกับลู่โจนะครับที่จะแสดงติ้งติ้งติ้งสถานะว่าได้รับอายุขัยเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นวันนะครับเขาจึงคงจะยังไม่รู้ว่าตัวเองนั้นได้อายุขัยมามากมายเดี๋ยวไว้หลังจากนี้ถ้ามีเวลานะครับแล้ว เราเห็นจะกันว่าเขาเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบแล้วก็ได้ศึกษาทำความคุ้นเคยทำความเคยชินกับมันเขาคงจะน่าจะรู้สึกสัมผัสได้ถึงพลังอายุขัยที่เพิ่มพูนมากขึ้นของตัวเองนะครับ ก็จากที่ลู่โจของเราเคยไปถึงก็จะทำให้ลู่โจมีอายุขัยเพิ่มมาถึง200ปีจากดอกบัวดอกที่9แล้วก็ <coughs> ดอกบัวอีก8กีบนะครับที่หวนกลับมาก็ให้อีก50ปีก็8 5 40รวมแล้ว600ปีหมิงซื่ออินของเราทุย ยู่ฉางหลงของเราไม่รู้ว่าได้แค่200ปีหรือได้มา600ปีเหมือนกับ ลู่โจนะครับเพราะว่าเขาไม่มีดอกบัวทองคำเขาเป็นคนแรกที่ตัดดอกบัวทองคำก็ต้องมาลุ้นกันในอนาคตใจจริงอยากให้เขาได้อายุขัยเยอะๆนะครับเพราะว่าตัวของเขานั้นเป็นชาวมีดีลอตที่ มีชะตากรรมที่ต้องต่อสู้กับเรื่องของอายุขัยอยู่ตั้งแต่เริ่มแล้ว แต่ตอนนี้นั้นอยู่ฉางหลงไปถึงพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบแล้วสรุปยืนยันนะครับอยู่ฉางหลงไปถึงพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบเป็นที่เรียบร้อยแล้วบางทีอาจจะเพราะไม่มีดอกบัวใช่แล้วเพราะไม่มีดอกบัวทองคำเพราะแบบนั้นพลังอวตารเก้ากีบของเขาจึงไม่เสถียรพลังลมปราณปั่นป่วนในเวลาเดียวกันร่างกายของเขาก็มีพลังชีวิตรั่วไหลออกมาแต่หากอยู่ฉางหลงไล่ตามฝืนไล่ตามสัตว์ร้ายตัวนี้ต่อไปเขาก็ต้องพบกับความสูญเสียครั้งใหญ่แน่ถ้าหากเป็นแบบนั้นทุกคนก็เป็นอมตะได้สินะเทียนบุจิสายหัวเป็นไปไม่ได้จากการศึกษาที่ผ่านมาทั้งหมดของดินแดนดอกบัวแดงผู้ฝึกยุทธสามารถอยู่ได้นานมากที่สุดแค่ 3,000 ปีใช่ครับฟังไม่ผิด 3,000 ปีนั่นคิดเป็น3เท่าของคนจากดินแดนดอกบัวสีทองกันเลยทีเดียว แม้แต่หัวใจแห่งชีวิตเองก็ไม่สามารถยืดอายุขัยให้มากกว่านี้ได้อยู่ฉางหลงจึงมองไปที่สัตว์ร้ายที่กำลังหนีอย่างเงียบๆแต่หากอยู่ฉางหลงไม่ไล่ตามสัตว์ร้ายไปเทียนบุจิจะไปกล้าตามได้ยังไงกันเทียนบุจิสั่งการต่อถอยกลับได้สาวกทั้งหลายรีบ ยืนยันคำสั่งครับวูเช็ดเหงื่อก่อนจะเดินมายู่ฉางหลงพี่ใหญ่น่าทึ่งจริงๆยู่ฉางหลงไม่ได้ตอบกลับเขายิ้มให้กับวูวูอย่างอ่อนโยนแทนในตอนนั้นเองก็มีสาวกคนหนึ่งร้องขึ้นมา ผู้อาวุโสสู้ตายแล้วขอรับผู้อาวุโสสู้สู้ตายแล้วสาวกของอารามพันหลิวล้อมศพของสู้สู้เอาไว้ทันทีที่เทียนบุจิได้ยินเขาก็หันไปตำหนิสาวกในทันทีหยุดโวยวายได้แล้วเอาศพเขากลับไปซะข้าจะอธิบายเรื่องนี้กับเจ้าอารามเองเทียนบุจิคารวะให้ก่อนที่จะหันกลับไปยังอารามพันหลิวตึงสังหารเป้าหมายสำเร็จได้รับรางวัลแต้มบุญ 1,500 แต้มได้รับรางวัลต่างแดนเพิ่มอีก 1,000 แต้มก็ใช่ครับ ซูซูเป็นผู้ที่มีพลังอวตาร8กีบนะครับ ลูโจนะครับที่ได้ยินการแจ้งเตือนเขาก็ขมวดคิ้วเนาะตอนนี้เขาเผลอคิดอะไรไปชั่วครู่ก่อนที่หันไปมองที่หมิงซื่ออินที่กำลังจดจ่อกับการปริกีบดอกบัวทองคำอีกครั้งสรุปว่าคนแรกของโลกก็คือลู่โจคนที่สองของโลกก็คือในส่วนของยู่ฉางหลงนะครับถ้านับรวมหมดเลยเนาะในศาลาจินติงซานก็เป็นยู่ฉางหลงแต่เขาอยู่ในโลกของดินแดนดอกบัวแดงก็น่าเสียดายถ้าเขาอยู่ในโลกดินแดนดอกบัวทองคำก็คงจะได้กลายเป็นเสาหลักของดินแดนทั้งดินแดนตอนนี้นั้นก็ทุกอย่างขึ้นอยู่กับหมิงซื่ออินที่อยู่ในดินแดนดอกบัวทองคำแห่งนี้แล้ว ในตอนนี้การปลิกีบดอกบัวของหมิงซื่ออินเองก็อยู่ในขั้นตอนสำคัญเป็นธรรมดาที่ลู่โจจะไม่รู้ว่าศิษย์ของเขาอย่างยู่ชางหลงกลายเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบไปแล้วมันเป็นการพลีกีบดอกบัวภายใต้สถานการณ์อันยากลำบากดอกบัวสีทองของหมิงซื่ออินหมุนรอบตัวอย่างรวดเร็วการพลีกีบของเขานะครับคล้ายกับสิ่งที่ลู่โจคาดคิดเอาไว้วงแหวนพลังงานถูกสร้างขึ้นมาอย่างต่อเนื่องมันกำลังเลื่อนลงสู่ล่างอวตารเห็นได้ชัดว่าพลังที่หมิงซื่ออินสร้างขึ้นไม่ทรงพลังพอที่จะทำให้ดอกบัวทองคำปลดปล่อยพลังชีวิตออกมามากพอ ผ่านไปชั่วครู่ ผมของหมิงซื่ออินนั้นเริ่มกลายเป็นสีขาวผิวของเขาเหี่ยวย่นดอกบัวทองคำได้กัดกินอายุของหมิงซื่ออินจนเกือบหมดใช้หัวใจแห่งชีวิตซะลู่โจพูดเตือนแม้ว่าหมิงซื่ออินจะเป็นศิษย์ของลู่โจนะครับเป็นศิษย์ที่ลู่โจของเรานั้นห่วงน้อยที่สุดแต่ถึงแบบนั้นเขาก็ไม่มีประสบการณ์การผลิกลีบดอกบัวที่9นั้นเป็นเรื่องใหม่สำหรับทุกคนในโลกใบนี้ บางทีอาจจะเป็นเพราะอายุขัยที่เสียไปอย่างรวดเร็วจิตใจที่เคยมุ่งมั่นของเขานะครับหมิงซื่ออินตอนนี้เขารู้สึกสั่นคลอนแต่เมื่อได้ยินเสียงเตือนจากอาจารย์หมิงซื่ออินก็รีบหยิบหัวใจแห่งชีวิตออกมาใช้ก่อนจะแบ่งมันออกเป็น2ชิ้นเขารีบใช้หัวใจพวกนั้นอย่างรวดเร็วทุกคนต่างก็ตกตะลึงที่เห็นหมิงซื่ออินที่อายุเพิ่มมากขึ้นอย่างวบๆผู้ตัดดอกบัวทองคำไปแล้วได้แต่โล่งอกนะครับ ส่วนผู้ที่ยังไม่ตัดดอกบัวทองคำได้แต่ห่วงไปถึงอนาคตของตัวเอง สำหรับผู้ที่ไม่ตัดดอกบัวทองคำก็ต้องพบเจอกับภาวะของการดูดกลืนอายุขัยจากดอกบัวทองคำตอนที่พยายามผลิกลีบไปถึงขั้นยังดอกบัวที่9ก็ได้คนละดอกนะครับได้เสียคนละอย่างหมิงซื่ออินนั้นเขาจะถูกดูด อายุขัยอันมากมายมหาศาลไปทว่าอย่างไรก็ตามถ้าไปถึงขั้น9สำเร็จบอกได้เลยครับว่าจะได้ทบต้นทบดอกจะได้โบนัสในส่วนของขั้นพลังอวตารดอกบัว9กีบรวมไปถึงดอกบัว1ถึง8นะครับคูณให้อีกดอกละ50ปี ก็นั่นแหละครับถ้าเป็นเพื่อนๆจะเลือกแบบไหนครับแบบที่ตัดดอกบัวทองคำหรือแบบไม่ตัดดอกบัวทองคำอยู่ช้างหลงของเราเองที่ไปถึงขั้น9ได้โดยที่ไม่ดูดอายุขัยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็ท้ายที่สุดแล้วกลับไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่และดูเหมือนว่าอายุขัยที่ได้มาจากดอกบัว1ถึง8นั้นเขาคงจะไม่ได้รับเนาะเพราะว่าได้ตัดมันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันเป็นเรื่องร้ายแรงนะครับสำหรับหยวนเอ๋อมากที่สุดในตอนนี้นั้น นางจินตนาการไปถึงตัวเองที่กำลังแก่ชราหยวนเอ๋อก็รู้สึกเจ็บปวดเกินกว่าจะรับไหวกับการสือวูหยาเย่เทียนซินกลับยอมรับเรื่องนี้ได้อย่างง่ายดายเย่เทียนซินมีประสบการณ์เฉียดตายมาหลายครั้งแม้จะไปไม่ถึงพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบแต่นางก็ไม่เคยคิดเสียใจหอยสังเองก็ไม่เคยเห็นการผลิกลีบดอกที่9มาก่อนเพราะแบบนั้นนางจึงสนใจเป็นอย่างมากหลังจากใช้หัวใจของชูซิไปนะครับหมิงซื่ออินก็สัมผัสได้ถึงชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นมันแผ่ซ่านกระจายไปทั้งตัวแต่ไม่ทันที่จะดูซึมซับนะครับตอนนี้ก็ถูกดอกบัวทองคำดูดไปอีกแล้วหมิงซื่ออินใจเต้นแรงหัวใจของเขากำลังเต้นเรื่อยๆหลังจากได้อายุขัยจากหัวใจดอกบัวทองคำก็เริ่มปั่นป่วนดูเหมือนว่ามันจะใกล้ถึงจุดอิ่มตัวเต็มที่ในตอนนั้นเองผู้อาวุโสทั้งสี่ก็ส่งเสียงร้องขึ้นสัตว์ร้ายสัตว์ร้ายมาแล้วเตรียมป้องกัน ที่ด้านบนสุดของศาลาจินติงฟานหัวยู่จิงที่เห็นนะครับก็ง้างคันธนูจันทราก่อนที่จะเตรียมพร้อมยิงนางนั้นไม่รอช้าใช้นิ้วอันเรียวบางของนางปล่อยขายคันธนูไปในทันใดลูกศรพลังงานที่งดงามพุ่งโจมตีเข้าหาสัตว์ร้ายลู่โจเองก็หันไปสนใจหัววูเต๋าพยักหน้าเป็นอย่างที่คาดเอาไว้ลูกศรพลังงานของผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบนั้น ทรงพลังจริงๆอันนี้น่าจะแปลผิดนะครับหัวยู่จิงเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวไม่แน่ใจว่าตอนนี้นางเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวกี่กีบนะครับอาจจะ5 6 7 หรือ 8 กีบนะครับแต่นางไม่ใช่ผู้ที่มีพลังอวตาร9กีบอย่างแน่นอนหัวยู่จิงที่ได้ยินคำชมเผลอยิ้มนะครับนางง้างคันธนูอีกครั้งก่อนที่จะโจมตีสัตว์ร้ายต่อไปสู่ยู่ชูพูดต่อสัตว์ร้ายขนาดมหึมาปรากฏตัวออกมาเมื่อไรก็ได้อย่าคลาดสายตาเด็ดขาด หัวอยู่จิงจัดการกับสัตว์ร้ายตัวเล็กตัวน้อยนะครับที่เริ่มปรากฏตัว นางนั้นจัดการมันทั้งหมดด้วยพลังของตัวเองและแล้วหลังจากนั้นผู้สู้ทั้งหมดก็หันไปมองที่พระเอกของวันนี้อีกครั้ง พวกเขาหันไปมองหมิงซื่ออินหมิงซื่ออินรู้สึกได้ว่าดอกบัวของเขาใกล้ถึงจุดสูงสุดแล้วหมิงซื่ออินที่รู้สึกได้แบบนั้นนะครับความเร็วในการหมุนรอบของมันเองก็เริ่มช้าลงเป็นอย่างมาก เลิกคิดฟุ้งซ่านได้แล้วจดจ่อกับมันซะลู่โจนะครับเข้าใจสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นดีเขาสั่งสอนหมิงซื่ออินราวกับยังเป็นแค่เด็กหมิงซื่ออินสูดหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะตั้งสมาธิอีกครั้งลู่โจพยักหน้าดีปลดปล่อยพลังชีวิตออกมาพลิกีบขึ้นมาซะครับท่านอาจารย์ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ไปเจอกันในตอนหน้าตอนที่729วันนี้ควบกันให้คลิปละ2ตอนกันเลยทีเดียวเนาะคลิปหนึ่งก็20 กว่านาทีนะครับตอนที่ตอนหน้านะครับตอนที่729ความแข็งแกร่งของศาลาจินถิงซานตอนนี้ลู่โจเป็นคนแรกในดินแดนดอกบัวทองคำที่ไปถึงพลังอวตาร9กีบคนที่2ก็คือดาบปีศาจยู่ช้างหลงที่ปีกีบดอกได้ในดินแดนดอกบัวสีแดงและคนที่3ที่กำลังจะไปถึงขั้นนั้นนั่นก็คือหมิงซื่ออินถ้ารวมทั้ง3คนขอนับหมิงซื่ออินแบบเป็นทางการไปเลยเนี่ยจะทำให้ศาลาจินถิงซานกลายเป็นสถานที่แห่งแรกและแห่งเดียวในโลกของดินแดนหยานนะดินแดนดอกบัวทองคำนะครับที่มีพลังอวตารดอกบัว9กีบถึง3คน สุดแค่ไหนก็คิดดูเอาเองนะครับตอนนี้นะดินแดนหยานหรือโลกของดินแดนดอกบัวทองคำทั้งใบนะครับไม่ต้องพูดถึง ว่าจะพันธมิตร12ดินแดนหรือ10มหายอดฝีมือฝ่ายคุณธรรมหรืออะไรก็ตามนะครับที่อยู่ในดินแดนดอกบัวทองคำทั้งหมดมัดรวมกันมาได้เลยนะครับศาลาจินถิงซานเอาอยู่ ด้วยผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบคนเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับที่สามารถสยบโลกทั้งใบ ตอนนี้กลายเป็นว่าศาลาจินถิงซานกำลังมีผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบถึง3คน และเชื่อเหลือเกินว่าในอนาคตนั้นจะต้องมีผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบที่ ศาลาจินถิงซานส่งเข้าประกวดอีกอย่างแน่นอน เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างกับขุมกำลังอันแสนจะ สุดยอดตอนนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ มันน่าเศร้านิดหน่อย ถึงแม้ว่าถ้าเทียบในดินแดนดอกบัวทองคำพวกเขาอาจจะเป็นขุมกำลังที่ไร้เทียมทาน อย่างไรก็ตามถ้าหากเทียบความเสถียรนะครับกับดินแดนดอกบัวแดงแล้วศาลาจินถิงซานเองก็ยังไม่ถือว่าเป็นอมตะนะครับ อันนี้ไม่นับลู่โจเนาะ เพราะว่าใน ลานสงครามเทวาลัยหรือบ้านดวงดาราสวรรค์เองก็ดูเหมือนว่าจะมีผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบโอ้ยน่าจะไม่ต่ำกว่า3คนเหมือนกันนะครับ ขุมกำลังอื่นๆในดินแดนดอกบัวแดงเนี่ยแต่ละขุมกำลังเนี่ยบอกได้เลยว่าสุดจริงอันนี้ต้องยอมเขานะครับ เพราะว่า พันธนาการแห่งฟ้าดินอะไรของพวกเขาเองก็นู่น 3,000 ปีนะครับมากกว่าดินแดนหยานถึง3เท่านะครับ คิดดูครับมันส่วนต่าง 2,000 ปีมันเอาไปทำอะไรได้เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีน้องบางคนนะครับทักเรื่องชื่อของสถานที่ต่างๆใน สำนักต่างๆในดินแดนดอกบัวแดงนะครับว่าตั้งได้คู่ที่อันนี้ส่วนตัวเห็นด้วยเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลานสงครามเทวาลัย แล้วก็บ้านดวงดาราสวรรค์ หรือวิหารทั้ง9นะครับ แต่ละที่ได้ยินชื่อแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันโคตรขลังนะครับ โคตรน่ากลัวโคตรแข็งแกร่งก็ต้องมาดูนะครับว่าถ้ามาเจอกับ ผู้เป็นปรมาจารย์แห่งจินถิงซานเมื่อใดก็ตามที่เขามาเยือนยังดินแดนดอกบัวทองเมื่อใดก็ตามที่เขามาเยือนยังดินแดนดอกบัวแดงมันจะไร้เทียมทานเหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ